วัดรอบวัดรอบวัดรอบฝั่งนี้ ที่นี่สกายวอล์กนะคะ ที่ไหนนะคะ ที่ไหนนะคะ
เชียงคาน
เชียงคานค่ะทุกคน <laughs> เชียงคานจ้ะตอนนี้แม่น้ำเป็นสีขุ่นมากเลยเพราะว่าฝนตก
แม่มึงวัดพระใหญ่ กก
วัดพระใหญ่กกงิ้ว จ้า สวยแหละ แต่ก็วิววิวอยู่นะ วิววิวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ก็ ค่ะ
ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นสปปลาว
ไหน
นู่นน่ะใช่หมดเลย
ล่ะ
ประเทศเพื่อนบ้าน
การเที่ยวแล้ว มาที่นี่บ้าง สวยมากทุกคน อากาศคือดีนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นแบบ โอ้ทิวเขายาวเลยอะ ทิวเขายาวเลยจริง นะ สวยสวยสวย อีกทีอีกที ตรงนี้คือ ภูอะไรนะ ภู อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวไปอ่านข้างหน้า ภูอะไรงิ้วๆ หลวงพ่อพระใหญ่นะคะ
พระใหญ่วัดกกงิ้ว
วัดกกงิ้วอ๋อ ก็มาทำบุญกันได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้คลิปบอกบุญนะคะ สายมูก็ต้องไม่พลาด สวยคือวิวดีมาก ฝั่งนู้นจะเป็นหมู่บ้านนะคะ
อย่าลืมแวะ
ตรงนี้เป็นสายน้ำที่ออกมาจากทางหมู่บ้านนะ น้ำ อันนี้มันไปไหนนะ เข้าหมู่บ้านเข้าทางนู้นไปเหรอ เป็นแม่น้ำทางนู้นแม่น้ำโขง
ไม่หรอกอันนี้น่าจะฝั่งไทย
อันนี้น้ำโขงวะ ฮะ
ใช่ใช่แม่น้ำโขง
ใช่ไหม
ฝั่งนู้นก็สปปลาวไง
ฝั่งไหน
ฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งโน้นเหรอเดี๋ยวเราซูมไปประเทศเพื่อนบ้าน
อ่า
ฮัลโหล <laughs> ว้าวมีคนอยู่ไหมอ่ะ ตัวเอง มีใครอยู่ไหม คุกคามนิดนึง โน้นประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะสปปลาว
ถ้านี้น่าจะ
สบายดี
เนี่ยแม่มึงเนี่ยฝั่งไทย
ฝั่งไทย สวยสวยทุกที่แหละ อันเนี้ยเหรอ
อันเนี้ยฝั่งไทยนี่ฝั่ง
แล้วตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมเลยเนาะ อากาศคือดีมากอะแล้วดูทิวเขาดิ ทิวเขาแบบอื้อหือ สุดยอดมาก ไปเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันนะคะ สาธุ รับบุญร่วมกันนะคะ สกายวอล์คเชียงคาน จังหวัดเลย หลวงพ่อพระใหญ่
วัดกกงิ้ว
วัดกกงิ้ว <laughs> ใช่ป่ะ ภูกกงิ้ว โอเค